อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาพลานแหลกลานวอดวาย
Alright. โอเคแดเนียลเดินทางมาที่บันทึกเรื่องราวที่พระนครศรีอยุธยาครั้งนี้ครับ เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอยุธยาแดเนียลอยากรู้ว่า มีความเสียหายที่โบราณสถานต่างๆมาแค่ไหนนะครับ แล้วก็เมืองอยุธยาเป็นเมืองที่สำคัญเป็นนครประวัติศาสตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกว่าเป็นเมืองแห่งมรดกโลก ก็แดเนียลอยากรู้ว่าหลังจากน้ำท่วม โบราณสถานต่างๆที่มีความสำคัญ มีความเสียหายมาขนาดไหนนะครับ ก็แดเนียลติดต่อคนหนึ่ง เป็น คนหนึ่งที่นี่ชื่อพี่สุโพที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงานกรมศิลปากรที่สามนะครับที่มีรับผิดชอบมาดูแลมาสำรวจฟื้นฟูการบูรณะสถานโบราณต่างๆที่นี่ที่ที่มีความสำคัญมากที่อยุธยานะครับก็แดเนียลติดต่อคนนั้นเพราะว่า แดเนียลอยากเข้าไปด้วยอยากไปสำรวจด้วยเพราะว่าอยากรู้ว่าการดูแลการฟื้นฟูโบราณสถานต่างๆที่อยุธยาทำได้ยังไงแล้วก็เป็นเป็นยังไงบ้างครับ เรานัดเจอกันเมื่อวานนะครับตอนเช้าที่วัดชัยวัฒนารามเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งที่กำลังจะได้รับการฟื้นฟูด้วยนะครับ เอาละแดเนียลเจอพี่สุโพธแล้วครับที่วัดชัยวัฒนารามสวัสดีครับพี่สุโพธใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
ผมแดเนียลครับ
ผมสุพจน์
ขอบคุณครับที่ผมเป็นคนที่โทรมาคุยกันแล้วก็นัดเจอที่นี่เพราะว่า
ครับ อ๋อครับยินดียินดีที่รู้
แดเนียล ชอบอยุธยามากเป็นแฟนคลับแล้วก็ชอบวัดชัยวัฒนารามมากที่สุดนะครับแต่ผมจำได้
ครับ
เมื่อสิบปีที่แล้วเมื่อมาเป็นครั้งแรกบรรยากาศที่นี่ สวยมากเงียบสงบแล้วก็มีพื้นหญ้าแล้วก็มันดูธรรมชาติมากแต่ตอนนี้ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปหมดมันกลายเป็น ทะเลสาบน้ำยังคั่งอยู่มันน้ำท่วมไปหมด
ครับ
มันจะเป็นเฉพาะ วัดแห่งนี้ไหมที่อยุธยาที่เป็นวัดที่เดียวที่ยังมีน้ำไหมหรือมีวัดอื่นๆที่ยังยังน้ำท่วมอยู่
นอกจากวัดชัยวัฒนารามแล้ววัดมหาธาตุเนี่ย น้ำก็ยังท่วมอยู่
โอ้
นอกจากนั้นก็มีวัดอโยธยา วัดกุดีดาวซึ่งอยู่นอกเกาะเมืองออกไป
โอ้หลายที่
ทีนี้เราก็ต้องมาสำรวจ นะครับมาสำรวจดูความเสียหายที่เกิดขึ้น
อืม
ภายหลังจากที่เราจะสูบน้ำออกไปให้หมด
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่า เรานั่งเรือไปชมพื้นที่รอบๆดีกว่า
ดีแล้วเราจะไปสำรวจโบราณสถานวัดชัยวัฒนาราม โอเคตอนนี้เรานั่งเรือ ฟังดูแปลกเนอะเรานั่งเรืออยู่ที่วัดชัยวัฒนาราม แดเนียลเคยเดินบนหญ้านี้แต่มัน เปลี่ยนบรรยากาศก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปหมดเลย
เอ่อเป็นปกติเองที่มีน้ำแช่ขังอยู่เป็นระยะเวลานานต้องมีความเสียหายนะครับก็คือพวกอิฐที่จมน้ำอยู่นานก็เปื่อยยุ่ยตามสภาพ
อืม อืม ทำไมที่โบราณสถานอยู่ที่วัด ทำไมเขาไม่ได้ดูดน้ำออกไปหมด
ครับถ้าสูบน้ำออกหมดมันจะมีผลกระทบทันทีจะมีเอฟเฟกต์กับตัวโบราณสถาน
อะไรบ้างครับมีผลกระทบอะไรบ้าง
อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับความแห้งมันจะเข้าไป โดยรวดเร็ว
อ๋อ
จากอิฐที่แช่อยู่นานๆเนี่ยถ้าปล่อยไว้ค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
มันจะช่วยให้พยุงความเสียหายให้มันน้อยลง
แล้วมันจะใช้เวลาอีกนานไหมครับที่ฟื้นฟูทั้งหมด
ก็ผมว่าถ้าทั้งวัดเนี่ยนะฮะก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักเป็นปีปีกว่าสองปีแต่เราก็จะต้องเร่งเร่งทำให้เร็วที่สุด
ที่นี่ โอ้ อืม บรรยากาศมันคล้ายๆกับมันแบบ
ครับ
วัดกลางน้ำเจดีย์กลางน้ำที่สังขละบุรีว่า น้ำจะอยู่ตลอด ก็ถ้าแดเนียลจะเลือกนะจะเลือก แบบบรรยากาศแบบเมื่อก่อน
แต่เดี๋ยวภาพในอดีตที่แดเนียลเคยเห็นทางกรมศิลปากรก็จะเร่งดำเนินการแล้วเมื่อถึงเวลาวันนั้นเนี่ย
อืม ครับ
แดเนียลเชิญแดเนียลมาดูอีกครั้งหนึ่ง
อืมอยากดูอยากดูแล้ววันนี้ต่อไปนี้จะไปไหนจะไปไหนต่อครับคุณสุโพจน์
อ๋อบังเอิญวันนี้เดี๋ยวผมมีภารกิจที่จะต้องไปที่วัดมหาธาตุ
จะไปสำรวจที่นู่นใช่ไหมครับ
ไปสำรวจที่นู่นอีกทีหนึ่ง
แต่แต่แดนขออนุญาตไปด้วยได้ไหมครับ
อ๋อเชิญนะครับยินดีไปดู
อืมดีมากดีมากอันนี้น่าสนใจมาก
จุดที่เราเดินอยู่เนี่ยก็คือวัดมหาธาตุ
ครับ วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุเป็นวัดสำคัญ
อืม
เพราะเป็นวัดที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าและเมืองสำคัญสำคัญในอดีตเนี่ยจะมีวัดมหาธาตุแทบทั้งสิ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นสุโขทัยก็มีวัดมหาธาตุพิษณุโลก
อ๋อ ครับ หลายที่อ่า
ใช่ครับแล้วก็ที่อยุธยา
อืม
รัตนโกสินทร์หรือแม้กระทั่งที่นครศรีธรรมราชเองก็มี
แล้วกรุงเทพด้วยกรุงเทพด้วยอืม
กรุงเทพด้วย
แล้วอันนี้คืออะไรครับเดี๋ยวนี้เคยเห็นแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
อันนี้ เป็นเศียรพระพุทธรูปหินทรายซึ่งตกหล่นอยู่อาจจะอยู่ด้านในแล้วก็ในอดีตมาไว้ข้างนอก
ครับ
แล้วก็มีต้นโพ ขึ้นก็แผ่กิ่งก้านสาขาออกไป
ครับ
โดยที่รากของต้นโพเองเนี่ยก็ได้ห่อหุ้ม เศียรพระพุทธรูปหินทรายเศียรนี้ไว้ในช่วงน้ำท่วมเนี่ยเราจะเห็นแดเนียลเห็นร่องรอยของ
ใช่ อ๋อ นี่เป็นรอยน้ำเหรอครับ
รอยรอยคราบน้ำมัน
แล้วมีความเสียหายไหมครับ เพราะว่าเห็นว่าน้ำมันสูงมากเลย
สำหรับพระพุทธรูปหินทรายเนี่ยเราไม่ค่อยที่จะกังวลเท่าไหร่เพราะเป็นทำด้วยหินซึ่งแตกต่างไปจากพวกอิฐต่างๆพวกเศษอิฐพวกกำแพงผนังที่ทำด้วยอิฐเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากกว่า
ครับ อืม ครับ ก็แดเนียลเห็นภาพภาพอันหนึ่งเป็นเป็นเป็นพระนอน
เราเรียกว่าวัดโลกยสุทธา
อ่าใช่โลกยาสุธา
เป็นพระพุทธรูป
เป็นพระนอน
พระพุทธรูปนอนพระพุทธไสยญาติ
เออเออ ตอนนี้น้ำมันแห้งหรือยังครับหรือมันหายไปแล้ว
แห้งแล้วครับที่นู่นแห้งหมดแล้ว
โอ้อยากไปดู แล้วนี่คืออะไรครับ
ตรงเนี้ย เป็นพระนอนนะครับอยู่ในวัดโลกยสุทธา
ครับ อืม
เนี่ยแดเนียลจะสังเกตระดับน้ำ
โอ้นี่เป็นระดับน้ำท่วมเหรอครับ
ระดับน้ำในตอนน้ำท่วมเนี่ย สูง
ว้าว เห็นไหม
สูงมาก สูงกว่าแดเนียล
สูงกว่าแดเนียลอีก
อือฮึ
ว้าว
แล้วก็
แล้วน้ำมันอยู่นานนานเท่าไหร่ครับที่นี่
น้ำอยู่ที่นี่แช่ขังอยู่ประมาณเดือนกว่า
ว้าว แล้วมีความเสียหายอะไรบ้างครับ
ในเบื้องต้นที่เราสำรวจตรงบริเวณ ข้อพระบาท
ครับ
นะครับขององค์พระ สืบเนื่องมาจาก พระบาท มีน้ำหนักมากเวลากดน้ำหนักกดลงเพราะฉะนั้นจะเกิดรอยแยก
ว้าว
ตรงส่วนที่ต่อกับตัวองค์พระเราฟื้นฟูโดยวิธีการเราจะต้องดีดตัว พระบาทขึ้นมา
อืม
แล้วก็ เย็บตามรอยแยกนี้นะครับให้ปิดสนิทกัน โดยใช้เหล็กไร้สนิม
เราไปดูโบราณสถานหลาย ๆ ที่แล้วก็เราเห็นโครงการแล้วก็หน่วยงานที่ฟื้นฟูแล้วก็รักษา หลายแบบหลายอย่าง แต่ในความคิดเห็นของอาจารย์ วิธีที่ฟื้นฟูที่ดีที่สุดก็เป็นยังไงครับ
ภายหลังน้ำลดเราก็จะต้องฟื้นฟูลำดับแรกก็คือฟื้นฟูตัวโบราณสถาน
ครับ
สภาพภูมิทัศน์ ฟื้นฟูโบราณสถานให้มีสภาพ
ครับ
ความ มั่นคง
อืม
นะครับนั่นในขณะกันที่อยากจะให้ เกิดขึ้นมาก็คือฟื้นฟูให้คนอยุธยาเนี่ย เกิดความรักและหวงแหน แล้วให้เขาหวนกลับมา ดูแลรักษาโบราณสถานซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเขาเอง
ครับ
ที่สั่งสมมาตั้งแต่ สมัยอยุธยาเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันครับ
ครับ เมื่อผมได้ฟังท่านผอ.พูดแล้ว ผมรู้สึกว่าการหวงแหนทุกสิ่งทุกอย่างที่บรรพบุรุษได้สร้างขึ้น ทั้งโบราณสถาน โบราณวัตถุ ชาติ ภาษา รวมไปถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาติ ก็จะทำให้สิ่งเหล่านั้นไม่แปรเปลี่ยน ถูกลืม หรือจางหายไปตามกาลเวลาอย่างแน่นอนครับ และหลังจากนั้นแดเนียลก็ได้ไปเดินสำรวจดูความเสียหายที่เกิดขึ้นในเกาะเมืองอยุธยา ซึ่งก็ได้พบเห็นซากขยะมากมายอยู่บนถนนที่เกิดจากอุทกภัยในครั้งนี้ ทั้งกิ่งไม้ที่นอน กระดาษ และอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด สภาพเมืองในวันนั้นเหมือนกับในหนังสงครามที่ผมเคยดูละครับ เดินมาอีกพักใหญ่ ผมก็ได้เจอกลุ่มพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาล ที่กำลังต่อสู้กับเจ้ากองขยะ ด้วยการใช้ไม้กวาดเป็นอาวุธในการเก็บกวาดขยะเหล่านี้ ทุกคนช่วยกันอย่างขยันขันแข็ง เพื่อหวังจะฟื้นฟูให้เมืองกลับมาสะอาดโดยเร็ว และแดเนียลก็ยังได้เจอกับพี่สมทรง ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ผู้ที่เป็นอีกหัวเรียวหัวแรงหนึ่งในการฟื้นฟูอยุธยาในครั้งนี้ และได้บอกกับแดเนียลว่า
เราเชื่อมั่นว่าจากความร่วมไม้ร่วมมือ
ครับ
และพวกมีจิตอาสาเข้ามามีอะไรเข้ามาผมเชื่อมั่นว่ามรดกโลกและอยุธยาจะกลับฟื้นตัวในเร็วนี้
ครับ วันนี้แดเนียลอยากจะช่วยมีอะไรให้แดเนียลช่วยไหมครับแดเนียลจะขออาสาเป็นอาสาสมัครคนหนึ่ง
ได้เลยครับคุณเดนินครับเชิญครับ
ให้ผมกวาดกวาดตรงไหนครับ ผมไม่ทราบว่าอันนี้อันนี้ของใครครับ เห็นไหม แล้วขยะก้องใหญ่มากมาย ก็ไม่อาจจะสู้ความตั้งใจของบรรดากลุ่มคนในทุกภาคส่วน ที่มีน้ำใจในการจะฟื้นฟูเมืองอยุธยาให้กลับมาสวยงามดังเดิม ผมดีใจนะครับ ที่ได้มีโอกาสอาสาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนและพื้นที่ต่างๆ ในเกาะเมืองอยุธยาด้วยอีกแรง เพราะผมก็ถือว่าอย่างน้อยก็ได้มีส่วนช่วยฟื้นฟูสถานที่ซึ่งเป็นมรดกโลก ที่ก็ต้องถือว่าเป็นมรดกของแดเนียลด้วยเช่นกันครับ และพอหลังจากที่ผมได้ช่วยเก็บกวาดสถานที่ต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ผมก็เดินทางไปวิทยาลัยเทคนิคอยุธยาที่เป็นจุดเป้าหมายต่อไปของผมนะครับ ก็แดเนียลได้ได้ยินว่าที่นี่มีโครงการโครงการที่ดีมากเลยครับ นักศึกษาที่นี่เรียนรู้เกี่ยวกับซ่อมเครื่องไฟฟ้าต่างๆนะครับเขาออกไปเดินทางในหมู่บ้านแล้วก็ถามชาวบ้านว่ามีเครื่องไฟฟ้าต่างๆไหมที่แบบโดนโดนน้ำหรือเสียหายไหมครับ แล้วก็เขาจะซ่อมแซมฟรี สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
เขาทำอะไรบ้างครับ
อ๋อ ก็น้ำท่วมนะคะคือที่บ้านมีเสียสองอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีตู้เย็นกับปั๊มน้ำค่ะ
ใช่แล้วแสดงว่าพี่รู้จักโครงการจากวิทยาลัยเทคนิคใช่ไหมครับ
อ๋อน้องๆเทคนิคมาแนะนำค่ะ
แล้วก็พวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่โดนน้ำใช่ไหมครับ
มีมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์แต่มันก็เก่าแล้วนะคะ <laughs> แต่ยังพอไปได้
<laughs> ไม่เป็นไรก็ ถ้างั้นเคหลังจากนี้เราก็ต้องไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ของพี่ ทำงานเร็วๆนะ เร็วๆนะครับพี่ ไม่น่าเชื่อว่ากลุ่มนักศึกษาเหล่านี้จะได้ซ่อมข้าวของเครื่องใช้มาแล้วกว่า ห้าพัน ชิ้นเลยทีเดียว ผมรู้สึกว่าน้องๆเหล่านี้มีจิตใจอาสามากเลยครับ เพราะเห็นได้จากความตั้งใจจริง ที่อยากจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้ โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่อย่างใด แดเนียลเคยได้ยินคนพูดว่า น้ำใจคนไทยหาได้ยากขึ้นทุกทีในยุคปัจจุบัน ผมว่ามันคงจะไม่เป็นจริงอย่างนั้นแน่ กับภาพที่ผมได้เห็นอยู่ขณะนี้ นี่แหละครับเสน่ห์ของคนไทยที่ไม่มีที่ไหนในโลกเหมือน และทำให้ชาวต่างชาติอย่างผมหลงไหล
เอาทีเดียวสตาร์ทติด
ทีเดียว
ครับผม
โอเค สามสองหนึ่ง ได้แล้ว โอ้ เก่งมากเลย เก่งมาก High five แล้วที่บ้านบ้านของเข
ครับ
น้ำท่วมไหมครับ
ท่วมครับตอนนี้ก็ยังไม่ลดเลย <laughs> เมื่อเช้าได้พายเรือออกมา
ยังไม่ลดหรอกครับ เรามีค่าเสียหายอะไรบ้างไหมครับ
<laughs> มีมีเครื่องเป็นเฟอร์นิเจอร์บ้างส่วนใหญ่อุปกรณ์รถยนต์รถจักรยานยนต์เอาออกมาทัน
ที่น้ำ ยังมีความตั้งใจที่ออกมาช่วยเหลือคนอื่น
ครับยัง ยังออกมาช่วย ประชาชนดีกว่าเพราะว่าที่บ้านก็พออยู่ได้พอทรงตัวอย่างเงี้ยครับ
วิธีดีที่สุดในฟื้นฟูในระยะยาวๆเป็นยังไงครับ
หลังจากที่น้ำท่วมแล้วนะครับเราต้องปลูกฝังนะครับหรือให้ความรู้กับกับเด็กรุ่นใหม่หรือว่าให้กับความรู้กับพี่น้องประชาชนว่าในการใช้ชีวิตในช่วงที่วิกฤตอย่างเงี้ยครับเราต้องใช้ชีวิตอย่างไรนะครับเราคือหนึ่งเราต้องมีสตินะครับมีสติแล้วปุ๊บเนี่ยเราต้องวางแผนการใช้ชีวิตว่าถ้าน้ำยังไม่มาเราสามารถทำอะไรได้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการรักษาของมีค่าแล้วก็เป็นการรักษาชีวิตของตัวเองนะครับผม
อืม เขและเพื่อนๆไม่ได้มีแค่ความรู้ทางช่างในแบบอย่างเด็กอาชีวะที่จะถนัดแต่การใช้ไขควงหรือน็อตประกอบเครื่องแก้ไขให้ของต่างๆกลับมาใช้ได้เท่านั้นแต่พวกเขากลับมองได้ถึงการรู้จักการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คือการที่เรารู้จักมีสติ ในการคิดวางแผนต่างๆในการดำเนินชีวิตเพราะพวกเขาเชื่อว่าสติจะทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าอย่างแน่นอนครับ แดเนียลเคยรู้มาว่ากรุงศรีอยุธยาแตกพ่ายมาถึงสองครั้งก็เป็นเพราะฝีมือของข้าศึก แต่ครั้งนี้ที่กรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สามนั่นก็เพราะกองทัพน้ำมากมายมหาศาลแต่น้ำที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาแตกครั้งนี้ มันเป็นเพราะฝีมือของใคร โอเค และวันนี้แดเนียลยืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมรอเจอบุคคลหนึ่งที่เธอว่าเป็นชาวบ้านนะครับ คนนี้มีความผูกพันกับวิถีชีวิตริมน้ำตั้งแต่เป็นเด็กนะครับเพราะว่าบ้านเกิดของเขาก็อยู่ที่นี่นะครับที่ พระนครศรีอยุธยาคนนี้ชื่อพี่สันนะครับ มาโนชพุตานแต่คนไทยคงรู้จักมากกว่าแดเนียลและแดเนียลรู้จักด้วยนะครับแต่วันนี้ แดเนียลนัดเจอกับพี่สันเพราะว่าเขาจะพาแดเนียลล่องเรือแล้วก็เราจะเช็คว่า สถานการณ์หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมเป็นไงบ้างแล้วก็มีความเสียหายอะไรบ้างครับ แต่แดเนียลรู้สึกว่าแดเนียล มาก่อนอาจจะ ถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแดเนียล
โอ้สวัสดีครับพี่ซัน
รอนานไหมครับ
ไม่นานครับไม่นาน
อากาศดีนะพอได้
ตรงนี้ดีมากครับเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ๆ
ครับผม ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ซัน
ก็ตามอัตภาพครับ
แล้วพี่ซันรู้สึกยังไงครับว่ากลับมาที่บ้านเกิด
โอ้ยดีที่สุดครับไม่มีที่ไหนดีไปกว่าการได้กลับบ้านตัวเองครับครับ
<laughs> จะพาแดเนียลไปที่ไหนนะครับ
เดี๋ยวเราจะลงเรือนั่งเรือเล่นกันครับไปรอบๆนี่ก็เรียกเกาะเมืองไงเดี๋ยวเรา
เกาะเมือง
ดูจะได้ดูเห็นรอบๆเกาะเมืองว่าเป็นยังไงครับ
ก่อนนั่งเรือได้ไหมครับมี
ใช่ครับ ครับ
ดีเดียวโอเคแล้วแดเนียลจะตามไปนะเดี๋ยวจะเอากล้องไปด้วย
ครับผม ครับ ได้ครับเชิญครับ
โอเคขอบคุณครับ ทันทีที่เรือแล่นออกจากท่าพี่สันก็ชี้ให้ผมชมบรรยากาศ รวมถึงอธิบายถึงสถานที่สำคัญต่างๆที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำอย่างน่าสนใจผมรู้สึกได้ว่า
วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา
พี่สัน มีความภูมิใจในอยุธยา บ้านเกิดของเขามากจริงๆครับ
เมื่อห้าสิบปีที่แล้วสมัยที่ผมยังเด็กๆอยู่เนี่ย ครอบครัวชุมชนที่ผมอยู่อาศัยเนี่ยเขาเรียกเรือเครื่องเทศ
เครื่องเทศ
เครื่องเทศคือเป็นเรือที่เป็นบ้านด้วยอยู่กันทั้งครอบครัวผัวเมียลูก
อืม
สัตว์เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงไก่ก็เลี้ยงมันจะมีคานอยู่แล้วเลี้ยงไก่อยู่เนี่ยไก่ก็เกาะอยู่อย่างเงี้ยนะครับล่องไปทั่วแม่น้ำเจ้าพระยาค่ำไหนนอนนั่น
ครับ
ก็จอดเรือเลี้ยงกันเป็นสี่สิบห้าสิบลำ ก็คือเป็นเหมือนบ้านสี่สิบห้าสิบหลังอ่ะ จะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านก็ปีนจากหลังจากเรือลำนี้ไปอีกหลังอีกลำหนึ่ง
สวยมาก
กินนอนมีความสัมพันธ์ทุกอย่างอยู่ในเรือ
อืม
มันก็เป็นชีวิตแบบแบบริมน้ำเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับน้ำขึ้นน้ำลงเลยน้ำขึ้นเรือ
ใช่
น้ำลงก็ลง
ครับ อยู่กับน้ำตลอดว่ามันขึ้นมันลงเราปรับตัวปรับตัวตลอด
อยู่กับน้ำตลอด ครับ ครับ
แต่ช่วงนั้นมีน้ำท่วมด้วยไม่ใช่เหรอครับแบบสี่ร้อยปีที่แล้วสามร้อยปีที่แล้วที่นี่ที่อยุธยา
คือ คือน้ำท่วมมันคงมีอยู่เป็น เป็นวาระวาระไปครับมันเป็นธรรมดาของธรรมชาตินะครับ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยอย่างผมคนอยุธยาเนี่ยนะครับ จะไม่เรียกว่าน้ำท่วม เราเรียกว่าเป็นฤดูน้ำหลาก
เรือโอเค
คือคือคือประเทศไทยเนี่ยเรามีสามฤดูนะสามหน้าเราเรียกเป็นหน้าหน้าร้อน
อืม ครับ
หน้าฝน หน้าหนาว
ครับ
แต่คนอยุธยาซึ่งหรือคนที่อยู่กับน้ำจะบอกว่ามันมีหน้าร้อนหน้าฝนหน้าน้ำ
ครับหน้าน้ำ <laughs> ครับ
แล้วค่อยหน้าหนาว มีสี่ฤดูมีสี่หน้า น้ำก็จะหลากมาหลากมาแล้วก็จะมานิ่งอยู่มันเอาอาหารมา สำหรับชีวิต มันนำมาความสนุกสนานมาสำหรับเด็กสมัยก่อนเราเรียกน้ำว่า mother เลยใช่ไหมเรียกว่าแม่เรียกว่าแม่น้ำถูกไหม
ใช่ แม่น้ำใช่
นั่นแปลว่าเราเคารพแต่เดี๋ยวนี้แม่น้ำกลายเป็นเพียง อันเนื่องมาจาก สังคมปัจจุบันสื่อมวลชนให้ข้อมูลน้ำไปในเชิงแบบ เหมือนเป็นศัตรูกันนะ
ครับ
ครับ
<laughs>
ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ตอนนี้เป็นต้นมะกอกน้ำ พอพ้นต้นมะกอกน้ำก็เป็นบ้านผมแล้ว คือบ้านที่ผมอยู่ตอนเป็นเด็กมันก็รื้อทิ้งกันไปหมดแล้ว
ครับ
ครับ
โอเคเราจะขึ้นไปดูที่จะขึ้นไปดูบ้านของพี่สัน โอเคตอนนี้เราขึ้นมาที่บ้านเกิดของพี่สันใช่ไหมครับ
ครับ แต่ไม่ใช่บ้านหลังนี้
โอ้ไม่ใช่หลังนี้
มันมันเป็นละแวกนี้ครับตรงนี้เมื่อก่อนเป็นป่าละเมาะ
ครับ
ครับแล้วก็มีบ้านเก่าๆหลังหนึ่งของญาติกัน
อ๋อ
อยู่ตรงนี้
โอเค
แถวนี้ก็จะเป็นป่าป่าไผ่
ปีนี้ก็น้ำท่วมถึงถึงเท่าไหร่นะครับ
ก็ถ้าดูจากรอยครับ
ระดับ ระดับน้ำ
ก็รอยเท่านี้ครับ
ว้าว
ไอ้เข้เข้ามาด้วยนะ
ว้าว
ไอ้เข้เข้ามาที่ถุนบ้านเนี่ยตัวหนึ่งเขาบอก
<laughs> จริงเหรอครับยังมีไหม
จริงครับ
<laughs> ยังมีอยู่ไหมหรือ
ฮะ ไม่มีมันก็ไปแล้ว
<laughs> แล้วมีความเสียหายอะไรบ้างครับพี่สัน
น้ำ มันจะเป็นเสียหายเรื่องพวกนี้ครับเรื่องพื้นบ้าน
อืม
ตู้เย็นที่ยกหนีไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดใครมีหรือของที่มันของหนักๆอ่ะ
อ๋อที่ เครื่องไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับเครื่องไฟฟ้าอะไรเงี้ย
แล้วก็พี่ไปไหนครับเมื่อน้ำน้ำน้ำขึ้นมาน้ำน้ำท่วมมาก็ไปไหน
ก็อยู่ชั้นบน
ก็อยู่ข้างบนไม่ได้ย้ายไปไหนไม่ได้อพยพก็อยู่ข้างบนใช่ไหมครับ โอ้ยังมีเรืออยู่ยังใช้เรืออยู่ แล้วพี่สันครับเป็นไงบ้างครับความเสียหายจากน้ำท่วมในปีนี้
คือเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่ทราบหรอกครับว่าความเสียหายมันจะขนาดไหนเพราะความเสียหายมันมันไม่เหมือนแบบ
สูงมาก อืม
พายุเกไม่เหมือนแบบสึนามิที่มันจะเห็นการโค่นพังทลายไป
ครับ
เราจะเห็นแค่ว่าน้ำมันท่วมถึงหน้าต่างอันนี้ก็คงเป็นความเสียหายประเภทบ้านเสีย
ครับ
พื้นบ้านมันส่วนใหญ่เป็นไม้มันก็จะดีดแตกออกจากกัน
ครับ
นะครับใครมีรถมีลาก็หนีไม่ทันรถจะจมน้ำมันจะเป็นความเสียหายแบบนี้แล้วก็
อืม
ทำงานไม่ได้เพราะคนปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้ทำงานกับน้ำนะครับก็ต้องว่างงานตกงานจะเป็นความเสียหายประเภทนี้
ครับ แล้วเขาทำยังไงก็สมัยก่อนสมัยก่อนเมื่อที่อยุธยา
ครับ
เมื่อน้ำจะคืน
ครับ
มากขนาดนี้
เพราะถ้าน้ำขึ้นสูงแบบนี้เขาก็พยายามหนีน้ำขึ้นไปก็เอากระดานมาขัดกันเพื่ออยู่อาศัยกันไปแต่ว่า
อืมอืม
ข้าวของเครื่องใช้อะไรที่มันจะเสียหายมันไม่มีเพราะว่าข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อนมันไม่ได้เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ ที่ละเอียดอ่อนต่อน้ำอ่ะ
ครับ
เราก็มีโอ่งมีเรือ
ครับ
มีที่หลับที่นอนมีอะไรซึ่งมันเปียกน้ำก็แห้งได้เพราะฉะนั้นความเสียหายมันจะไม่มาก
ย้ายไปข้างบนเฉยๆใช่ไหมครับ
ย้ายไปข้างบนครับ
อืม
เรื่องอาหารการกินนี่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าคนสมัยก่อนหากินกับน้ำรู้ว่าจะหาอะไรจากน้ำมากินเดือดร้อนบ้างแต่ไม่เดือดร้อนเท่าทุกวันนี้
เท่าครั้งนี้ จากการที่ผมได้มาดูสภาพหลังน้ำท่วมที่อยุธยาครั้งนี้ผมได้เจอทั้งนักโบราณคดีเจอผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงเด็กเยาวชนนักศึกษาที่อยู่ในเมืองอยุธยารวมถึงชาวบ้านอย่างพี่สัน ที่มีบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่นี่เช่นกัน พวกเขาได้บอกความคิดหลายๆอย่างที่จะฟื้นฟูอยุธยาให้ยั่งยืนไม่ถูกที่แตกเป็นอีกครั้งที่สี่
อยุธยานี่เป็นเมืองน้ำอยู่แล้ว
ครับ
วิถีชีวิตของคนอยุธยาในอดีตจะคุ้นเคยกันกับสายน้ำและแต่ละบ้านนี้ต้องมีเรือใช้สำหรับเป็นพาหนะในการสัญจรไปมา
ครับ ครับ
เดิมเป็นเมืองเกษตรกรรม ตอนหลังมันกลายเป็นกึ่งอุตสาหกรรมกึ่งเกษตรกรรม
ครับ
มันมีอุตสาหกรรมเข้ามาผสม เพราะฉะนั้นเมื่อมีเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพื้นที่ต่างๆ
ครับ
บ้านท่านอาจจะไม่ปลูกปลูกใต้ถุนสูง เหมือนสมัยโบราณ ถ้าอยากทำสองชั้น ก็เตรียมชั้นล่างไว้สำหรับน้ำท่วม
ครับ
แล้วพอท่วมเสร็จก็ขึ้นไปอยู่ชั้นบน พอน้ำแห้งชั้นล่างก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ ก็ปรับชีวิตตัวเองเถอะให้มันเกิดความสนุก
ใช่
เกิดความสุข
ครับ
เมื่อน้ำมาเนี่ยนะครับ ก็ก็น่าจะได้ก็จะควรจะปรับวิถีชีวิตนะครับส่วนหนึ่ง
ชีวิตมันต้องอยู่กับน้ำน้ำคือ สิ่งสำคัญสูงสุดในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ให้ได้ <coughs> ทีนี้จะทำกันได้ยังไงมันเกี่ยวข้องกับการศึกษา มันเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ คือคนอยากทำอะไรก็ตามที่ทำแล้วมันมีความสุขมันอยู่ได้แล้วมันสนุกสนานด้วยถ้ามันท่วมอยู่ทุกปีจะทำไงเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
เมืองไทยต้องหยุดชะงักปีละสี่เดือนเหรอ
อืม
ถ้าเมืองไทยหยุดชะงักปีละสี่เดือนวันหนึ่งเราคงยากจนคง ไม่สามารถเลี้ยงชีพต่อไปได้ครับแล้วเราต้องต้องให้เวลาสี่เดือนนั้นเป็นเวลาที่ทำมาหากินให้ได้
เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะครับแดเนียลได้ตระเวนไปดูทั้งที่กรุงเทพและพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ได้ติดตามข่าว ที่ให้เราเห็นน้ำท่วมเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลานานนะครับเป็นหลายเดือน แต่มันทำให้แดเนียลเกิดความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับ นั่นคือ น้ำ สอนให้เรารู้ว่าน้ำสามารถ ปรับตัวเองให้อยู่ได้ในทุกที่นะครับทุกสถานการณ์สถานที่ไหนก็ได้แล้วก็น้ำสามารถปรับตัวเองให้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงไหนหรือรูปแบบไหนนะครับน้ำก็อยู่ได้อันนี้เป็น ธรรมชาติของน้ำนะครับ แต่ถ้าเปรียบกับเราเราเป็น เป็นมนุษย์ เราควรจะรู้จักการปรับตัวนะครับ เราควรจะรู้ว่าปรับสภาพวิถีชีวิต ปรับตัวเราให้อยู่กับวิถีของธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเราสู้กับธรรมชาติไม่ได้เราเอาชนะน้ำไม่ได้นะครับเราไม่สามารถ เอาชนะธรรมชาติได้ครับแต่เราสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้นะครับ อย่างมีความสุข เหมือนกับน้ำ แรกเจอแรกเจออาเธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อ เมื่อเจอรอยยิ้มเสียม แรกชิมแรกชิมได้ลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ กะเธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ